สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์การไต่เรงค์ของผมนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าผมนี่แทบไม่ค่อยได้เล่น carry เลยนะ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะได้แจกแบบแจกไม่ยั้งครับ เขาแบบว่าแบบดูตัวฝั่งข้ามดิ เห็นแล้วคือแบบดูยังไงผมก็ไม่น่ารอดไหม ต้นเกมวันนี้ผมก็จะมาแอบในพุ่มนะ ก็แบบดักซุ่มไว้เนาะตามปกติตอนเล่นเกม จังหวะนี้เหมือนว่าพี่ฟังโก้เราจะดึงนะ ดึงอากาศไปหนึ่ง step เลยครับ ก็เลยแบบมานั่งเคลียร์ creep ต่อแล้วกัน เพื่อหาตังค์ carry เกมนี้ต้นเกมนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะจะเก่งอีกทีก็ late อะ ผมก็เลยมาเคลียร์ creep เพื่อที่จะหาตังค์เนาะหาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อะแล้วก็ภาวนาให้ลมผมดึงโดน แล้วผมก็มาตีปูต่อ แล้วเหมือนว่า carry เขาจะลึกนะผมก็ทำการตีเขาแทนที่จะตีปู แล้วเหมือนว่าเขาจะหนีไปนะ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาถึงวิ่งเข้าในพุ่ม อย่างนี้ก็สวยเลย แล้วหลังจากที่ผมแบบยิง carry เขาตุยเย่ไปแล้วใช่ไหมผมก็อยากจะยิงป้อมไงบอกก่อนว่าแบบเกมนี้มันยิงป้อมแล้วมันได้ตังค์เยอะอะผมก็เลยอยากจะได้ไงแล้วผมก็ยิงจนแบบไม่ได้ดูเลยว่า mage เขามาเติมนะจนกระทั่งแบบว่า mage เขาก็ขึ้นมาที่เลนผมเนาะ แล้วเขาทำการพุ่งใส่ผมอะ เหมือนว่าเขาจะเอาผมนะแต่ว่าแบบผมก็หนีรอดมาได้ แล้วจังหวะนี้เหมือนว่า mage ผมจะมาเติมนะแล้ว sup ผมก็ทำการดึง mage เขาโดนเหมือนกันแต่เหมือนว่า mage เขาจะพุ่งหนีออกไปได้นะแต่เหมือนว่า mage ฝั่งผมก็จะตามเก็บ mage ฝั่งเขามาได้อยู่ดี แล้วผมก็เลยทำการยิงเพื่อช่วย mage เผื่อ mage เขาจะรอดแล้ว mage ก็รอดมาได้นะ แล้วผมก็ยิง carry เขารัวๆแล้วทำให้ carry เขาเสีย flick ไปแต่จังหวะนี้เหมือนว่าป่าผมจะมาเติมนะ แล้วก็เขาทำการพุ่งเข้าไปหา carry แต่ว่าแบบเหมือนว่าจะไม่ได้นะก็ค่อนข้างที่จะเสียดายเลย และในขณะที่เลนของผมมันสงบสุขนั่นเองผมก็เลยทำการที่จะฟาร์มและยิงต่อ carry เขาไปเนาะ ผมก็ทำการยิงต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนว่าแบบ sup เขาจะมาเติมผมเนาะผมก็ล่อออกมาได้เพราะ ulti เลย แต่นี่ก็เหมือนเดิมเนาะผมก็ทำการที่จะยิงต่อเขาไปและก็เคลียร์ creep ไปด้วย แต่เหมือนว่าผมจะโดนเขาล่อนะเลยตายคาป้อมเลยเหรอขี้ <laughs> ถึง sup ผมมาก็ไม่ทันเสียแล้ว และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความชิบหาย
Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Helikopter, helikopter.
จังหวะนี้ผมจะสวน
Watch your back.
ทำให้รู้สึกสัมผัสได้ถึงกลิ่นดาวเลยแฮะ แล้วก็มาต่อกันเกมที่2ดีกว่าว่าจะรอดหรือจะร่วงกันนะ ผมก็ได้หยิบไลล่ามาเล่นเนาะเป็นแรงแครี่ มีคนบอกว่าแบบตัวนี้เป็นตัวแจกด้วยสิ จะรอดหรือจะร่วงเนี่ย <laughs> แล้วดูเหมือนว่าผมจะอยู่ในดวงพม่าด้วยนะ เปิดมานี่ผมก็ทำการเคลียร์คลิปเนาะ แต่เหมือนว่าแบบ carry เขาจะเป็น mage เหรอ แต่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเอามาเลนทองได้เหรอ เพราะบางทีผมก็เห็นคนแบบหยิบเป็นมะเร็งทองเหมือนกัน แล้วก็หยิบตัวอะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานามาเลนทองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้เขา เล่นกันแบบนี้เหรอ ผมก็พยายามที่จะยิงเขาให้โดนนะ แต่ว่าแบบ เพราะว่าผมต้องการปูนี่แหละหิวตังค์ แต่เหมือนว่าจะเป็นฝ่ายผมมากกว่าที่โดนเขาตอดอ่ะ มันก็ยิงแย่งกับเขาไปเรื่อยๆจนแบบมีซับผมมาเติมเนาะ มันก็จะไปช่วยเขาไงเพื่อยิงแต่ก็ได้มาแค่ครึ่งหลอดเอง ในขณะที่ผมกำลังต่อเขาเองก็มีแบบบาดังเข้ามาโจมตีผมเกือบตายอ่ะแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ยแม่งเอ้ย
และในขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นั้น เหมือนว่าอยู่ๆ mage เขาก็ลึกเข้ามานะ ผมก็ทำการสับ skill ใส่เขา เหมือนว่าแฟนนี่ผมจะเข้ามาด้วยทำการฆ่า mage เขาแต่บาดังมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าตีแฟนนี่ผมตายเลย และจังหวะนี้เหมือนพี่ชูจะมาเจอทำให้ได้ kill ไป นี่ก็เป็นจังหวะที่ผมชะล่าใจ จึงทำให้ผมโดนป่าเขาเก็บไปคาป้อมเหมือนตาที่แล้วเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเก็บมาได้หมดทุกคนเลยนะ ก็ถือว่าอาจจะไม่แย่ก็ได้มั้ง เหมือนว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เต่าสักตัวเลยนะ เงินค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ แล้วผมก็วิ่งมาที่เดิมเพื่อทำการเคลียร์คลิปปกติ mage เขาก็พุ่งมาเนาะกับโลของเขาผมก็ flick ออกมาได้แต่ป่าเขาก็มาดักรออีกเจอแบบนี้ใครจะรอดวะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ลงเขามานะ ตอนนี้ผมก็มาเคลียร์คลิปตรงกลางนะ และดูเหมือนว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะมี fight กันนะ บอกค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะ ผมชอบมาวายตรงเนี้ยแหละตรงบวกบ่อยอะเงินจะตามหรือไม่ตามก็บวกอย่างเดียว <laughs> ผมก็พยายามที่จะยิงตอดไปนะจากระยะไกล และดีๆผมก็ห้ามไง ไอ้ลาก็แบบคิดว่าฝั่งเราได้เปรียบไง ก็เลยแบบเดินไปลึกเลยครับ อย่างนี้อลูขาเข้ามา สุดท้ายก็นี่ไง เรียบร้อยเลย และดูเหมือนว่าฝั่งเขาพยายามจะเอา mage ฝั่งผมนะ แล้ว mage ฝั่งเขาก็ตายไม่สิต้องบอกว่า carry เขามากกว่า และ mage ฝั่งเขาก็มาเนาะแต่ mage ผมก็ flick เข้าไปเนาะแล้วก็ตีรัวๆจนแบบเหมือนว่าจะทำให้ mage เขาตายได้นะ ก็ถือว่าได้อยู่มั้ง <laughs> และจังหวะนี้ผมก็พยายามที่จะทำเลนหาตังค์เนาะและดูเหมือนว่าต้องบอกว่าเป็น mage หรือ carry ดีก็ carry แล้วกันนะ carry ฝั่งเขานี่ก็จะพยายามที่จะดันเลน carry เขานี่ค่อนข้างที่จะพิ้วเลยนะ carry ผู้ใช้เวทอะผมก็พยายามที่จะยิงเขาให้โดนเนาะเขาก็แบบวิบวับวิบวับวิบวับจนแบบชูผมนี่ใช้ ulti ใส่เขาทำให้เขาเป็นเป้านิ่งก็เลยเก็บเขามาได้ ตอนนี้คือแบบค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะและเหมือนว่าฝั่งเขาจะได้หลอกไปด้วย แล้วดูท่าแล้วพี่เป็นผมก็จะโดนแบบบาดังเขาดักไว้แต่ก็รอดมาได้นะ รอดก็แย่แล้ว อ๋อไม่ไหวแล้ว ผมก็แย่ด้วยแหละ เพราะแบบไม่ค่อยมีประสบการณ์การเล่น carry มากเท่าไหร่ในเกมนี้นะ ค่อนข้างที่จะเดิมแหลมด้วยนะประเด็นนะ ไอ้แล้วมันห้าวไง แต่แบบอยากจะบวกอย่างเดียว เรียบร้อยเลยจุดจบคุณห้าว แล้วทีนี้ก็เพิ่งผมก็เพิ่งเกิดมานี่เกิดอาการแบบกลัวป้อมแตกจัดไงวิ่งไปก็โดนเมจเขาฟันออกมาแล้วก็เพิ่งเกิดมาก็ตายซะแล้วแม่งเอ้ย <laughs> เพื่อนร่วมทีมนี่กำหมัดใส่แล้วมั้ง <laughs> เกิดมาอีกทีนี่ผมก็พยายามที่จะเคลียร์ creep สุดชีวิตเลยเพื่อแบบไม่อยากให้ป้อมแตกนะ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็พร้อมที่จะจบได้ตลอดเวลาเลยอะดูดิจากการที่แบบโผล่มาอย่างเยอะเลย นี่ก็พยายามเคลียร์ creep ให้หมดอะนะคือ creep ล่างๆเคลียร์ creep ตรงกลาง เพื่อหาตังค์ให้มากที่สุดอะ ก็เลยรอดก็เลยยังรอดมาอีกก้าวหนึ่ง และสักพักจังหวะที่ผมกำลังเคลียร์ creep อยู่นั่นเอง เหมือนข้างล่างเขาจะมี fight กันนะป่าเขาเข้ามาลึกมากเลยนะทำให้ผมได้เขาไปนะและดูเหมือนว่าลงเขาจะเข้ามานะเขาแบบว่าตีผมด้วยผมก็เลยทำการ flicker เพื่อแบบหลบการ stun ของเขาเกมนี้นี่โดน stun ทีนี่มีโอกาสตุยเย่ได้โคตรสูงเลย และดูเหมือนว่าป่าผมจะเก็บโลฝั่งเขามาได้ด้วย แล้วดูเหมือนเลนบนนี่เหมือนว่า carry เขาจะเข้ามาลึกมากเลยนะเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าพี่เบนนี่พยายามที่จะหนีนะแต่ก็ไม่รอดในมือของ carry ฝั่งตรงข้าม ผมเห็นป่าผมเข้าไปนะผมก็เลยคิดที่อยากจะไปช่วยแต่ดูเหมือนว่าป่าเขาจะมาดักผมทำให้ผมไม่สามารถเข้าไปช่วยเพื่อนได้ทำให้ป่าผมตายคาตรงนั้นไปเลย จังหวะนี้นี่ดูยังไงป้อมก็น่าจะแตกแน่ๆเพราะดูเหมือนว่าหลอดของเขามันจะเข้ามาแล้วไง แต่ว่าแบบผมก็เริ่มตีแรงขึ้นแล้วนะก็เลยแบบที่เคลียร์หลอดเขามาได้นะ ก็แบบก็ยังต่อชีวิตมาอีกก้าวหนึ่ง พลาดที่นี่บอกเลยว่าป้อมระเบิดอะ และจู่ๆเหมือนว่าพี่ชูเขาจะคลั่งนะเขาพยายามที่จะเตะป่านะแต่ก็แบบเขาก็พุ่งไปเตะ carry ฝั่งข้ามแทนทำให้ได้ carry เขามาแต่พี่ชูเขาก็แลกๆกันไปนั่นแหละ แล้วสักพักนี่เหมือนว่าป่าผมจะเข้าไปเอา mage ฝั่งตรงข้ามนะแต่ก็เหมือนว่าจะโดนโลฝั่งตรงข้ามคุมกำเนิดนะเลยโดนส่งกลับบ่อไปเรียบร้อย แล้วสักพักนี่อยู่ๆป่าผมก็แบบอยู่ดีก็วิ่งไปเคลียร์กลางนะ เลยโดนพี่บารักนี่เขาเล่นเกือบตายเลยนะนั่น แต่ก็สวนพี่บารักมาได้ทำให้พี่บารักตายได้อ้าวป่าผมตายตอนไหนแล้วนะเล่นเหมือนเครี่เขาจะมานะเขาพยายามที่จะโจมตีผมนะแล้วผมก็ฟิกออกมาได้ แล้วเหมือนว่าผมก็จะสวนเขาจนตายนะ ดูเหมือนว่าจังหวะนี้ผมจะได้ตีฟรีแต่ได้ตีฟรีไม่นานก็ลงไปนอนแล้ว แต่ว่าเหมือนว่าเพื่อนเราจะเก็บป่าฝั่งตรงข้ามมาได้นะ แต่เราชนะไฟท์นะ แต่เราไม่ชนะเลนนะ <laughs> แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเกิดเลยนะ ของค่อนข้างฟูลเลย เลยแบบเหลือแค่แบบน้ำยาสีแดงเนาะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่อนข้างแย่มากเลย เพราะว่าแบบว่าฝั่งข้ามเขาได้หลอดมาแล้วเนาะ แล้วกลับมีคีปเดินตามมาอีกตั้งเยอะเลย ก็มีแต่จะต้องกันให้ได้อะเนาะ ผมก็พยายามที่จะเคลียร์หลอด และก็เคลียร์คีปนะ เพื่อให้เขาจบบ้านไม่ได้ เหมือนฝั่งเขาจะเข้ามาลึกนะ ผมก็ตอนนี้พอจังหวะนี้ผมค่อนข้างที่จะได้ยิงฟรีเลยนะ โลเขาก็ฟิกเข้ามาเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาผมหรือเปล่า เพราะว่า skill มันไปเล็งอีกคนนึง ผมก็พยายามที่ยื้อสุดๆแล้วเท่าที่ผมจะทำได้นะ แล้วเขาก็จะเอาผมให้ได้เลยนะ ป่าเขามันจะเอาผมให้ได้เลย แล้วจังหวะนี้คีปมันเข้าเนาะ ก็เลยแบบโอ้โฮ ยังไงก็ไม่รอดไหมดูทรงแล้ว ป่าเขามีเกิดด้วยไง เรียบร้อยเลยป้อมแตก ไลล่านี่กว่าจะเกิด ป้อมก็แตกก่อนซะแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมดาวผมมัน58เพราะว่าผมลืมอัด เลนเคลลี่นี่มันเล่นยากมากเลยนะเนี่ย ก็จบกันไปสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ไว้เจอผมโยนใหม่ในคลิปหน้านะ <laughs>